เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ จะพูดถึงเรื่อง วันมาฆบูชา วันแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ซึ่งเราคิดว่า ความรักที่เกิดขึ้นจากธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ท่านทรงแสดงในวันมาฆบูชาเอาไว้หลากหลายหัวข้อด้วยกัน แต่ว่าสิ่งที่อาตมาภาพจะยกขึ้นมานี้ ก็มีเพียงหัวข้อเดียวเท่านั้น ก็คือโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งแบ่งออกเป็น สามลักษณะด้วยกัน ก็คือว่า ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส คำว่าละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสนั้น เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนเอาไว้ เมื่อวันมาฆบูชาที่วัดเวรุวัน ซึ่ง เป็นหัวใจสำคัญของ มวลมนุษยชาติ นั่นก็คือคนทุกคนต้องละความชั่วให้ได้ ทำความดีให้เกิดขึ้น ทำใจให้ผ่องใสด้วย เรามาพิจารณากันทีละข้อดีไหม ละชั่วนั้นแน่นอนเหมือนเราชำระร่างกาย แปรงฟันล้างหน้า ซักเสื้อซักผ้า มันสกปรก มันใช้งานอีกไม่ได้ เราเข้าห้องน้ำเรากดชักโครก เทขยะ เทถังขยะ ล้างถ้วย ล้างจาน ล้างหม้อ ล้างแก้วน้ำ ก็คือ ชำระสิ่งสกปรกโสโครก แต่ว่าใจเนี่ย มันบรรจุสิ่งสกปรกโสโครกด้วยหรือ บรรจุแน่นอน เพราะว่าความรู้สึกนั่นเอง บรรจุความรู้สึกที่ไม่ดี ซึ่งบางครั้งเนี่ย เราหลับตาลงก็เห็นไปไหนมาไหนก็เห็นมันติดตาเราอยู่อย่างนั้นแหละ ความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ย เราต้องการชำระมัน แต่เราชำระไม่ได้ เราก็ต้องอาศัยการทำดีเพิ่มเติม เช่น ทำดีด้วยการคิดดีทำดีพูดดี บริจาคทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล เราไปทำบุญทำทาน ถวายทาน ใส่บาตรก็ดี สร้างศาลาการเปรียญ สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร ไปบ้านคนชรา ไปช่วยคนยากคนจน คนเจ็บป่วย คนพิการ คนตาบอด คนหูหนวก ทำดีนี่ก็คือการช่วยให้คนอื่นมีความสุขมากยิ่งขึ้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน จิตใจของเราผ่องใสไหม ผ่องใสทุกครั้งที่เราเป็นผู้ให้เนี่ย เราจะรู้สึกว่าจิตใจของเราผ่องใส ผ่องใสอย่างแน่นอนเลย ไปช่วยคนชราอ่านหนังสือให้ฟังเล่านิทานให้ฟัง เล่นละครให้ดู ก็ผ่องใสแล้ว มีความสุขแล้ว คิดดูคิดดูสิท่านสาธุชนทั้งหลายพวกเราทุกคนเนี่ย ต้องการละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสทั้งสิ้น แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะน่าคิดมากก็คือว่า ทำดีแต่มีโทษ ดีใดไม่มีโทษดีนั้นชื่อว่าดีเลิศ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านพูดเอาไว้อย่างนี้ นั่นแสดงให้เห็นชัดเจนว่าการทำความดีนั้น มีจุดจำกัดเหมือนกันบางคนเนี่ย รักกัน แต่ทะเลาะกันรักพ่อแม่คนเดียวกันแต่ทะเลาะกัน ทุบตีกันเข่นฆ่ากันเอารัดเอาเปรียบกันโกงกัน แต่ว่าวิธีแสดงออกคือแสดงออกว่าฉันรักพ่อนะ แต่ว่าเข่นฆ่ากันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน นั่นแสดงว่าความจงรักภักดีความรักความรักที่เรามีต่อพ่อของเรานั้น ไม่บริสุทธิ์จริง ถ้าบริสุทธิ์จริงต้องไม่มีการเข่นฆ่า ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ของสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องคิดให้ดีต้องคิดให้รอบคอบบางครั้ง มันไม่ใช่กาลเวลาที่จะทำที่จะพูด ความดีนั้นก็เลยไม่เกิดผลเหมือนหว่านข้าวปลูกข้าวดีไหมดีแต่ถ้าหว่านในหน้าแล้งดีไหม ไม่ดีต้องหว่านให้ถูกกาลเวลา ขอเจริญพร